ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับตอนนี้ผมอยู่ถนนสมเด็จเจ้าพระยานะครับ มาจากทางวงเวียนเล็กนะ วัดอนงคารามนะครับ มุ่งหน้าไปทางคลองสาน ไป เจริญนครนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นแยกท่าดินแดงนะครับ เลี้ยวซ้ายก็เข้าตลาดท่าดินแดงนะครับ เลี้ยวขวาก็ไปลาดย่านะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับนี่ตรงนี้แต่ก่อนนี่เป็นปั๊มแก๊สนะ จะกลายเป็นคอนโดไปแล้วนะครับนี่ ด้านซ้ายนะครับ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา เพราะว่าในอนาคตนี่ รถไฟฟ้าสายสีทองส่วนต่อขยายนะครับ อาจจะต่อไปจนถึงถนนประชาธิปกนะครับ เชื่อมต่อสายสีม่วงใต้ดินนะครับ แถววงเวียนเล็กนะ ถนนเชียงใหม่นะครับด้านซ้าย ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับนี่สถานีคลองสาน หน้าโรงพยาบาลตากสินนะครับ สำนักงานเขตคลองสานนะครับตรงนี้ แยกคลองสาน เลี้ยวขวามาเข้าเจริญนครนะครับ คลองสานพลาซ่า แล้วก็ห้าง ไอคอนสยามนะครับด้านหน้านี้ ห้างไอคอนสยามนะครับดูเสาไฟฟ้าคู่นี้ บดบังจริงๆเลยนะ ข้างบนนะครับก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทอง บรรยากาศวันจันทร์นะครับ หน้าห้างไอคอนสยาม ถนนเจริญนครนะครับ ด้านขวาก็เป็นวัดสุวรรณนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ก็เป็นโรงแรม เพนนินซูล่านะครับ รถไฟฟ้าสายสีทองก็จะวนขวาไปนะไปกรุงธนบุรี เชื่อมต่อสายสีเขียวนะครับ ตรงนี้คือแยกเป๊ปซี่นะครับ จากแยกเป๊ปซี่ก็มาแยกคลองต้นไทรนะครับ เจริญนคร 15/1 มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ จากตึกเก่าๆนี่ก็ ทุบออกสร้างเป็นอย่างอื่นแทนนะครับหลายๆที่ ถนนเจริญนครนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่เคยทำงานอยู่แถวนี้นะครับ ถนนเจริญนครนะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นวัดเสวตนะครับ วัดโบสถ์บน ซอยเจริญนคร 28 นะครับ ก็เป็นเส้นทางลัดไปออกนู่นเลยถนนตากสิน ใครที่เคยทำงานอยู่แถวนี้นะครับ ก็วันนี้นำมาฝากกัน รถเมล์สาย 89 นี่ยังมีวิ่งอยู่นะครับผมนึกว่ามัน เลิกวิ่งไปแล้วนะ แล้วก็มีสายตอง1สาย 6 นะครับ <coughs> ที่วิ่งถนนเจริญนครนะ นี่รถเมล์สายตอง1นะเป็นรถเมล์แดงนะครับ วิ่งไปแถวตลาดภูวงเวียนใหญ่ ด้านขวาก็จะเป็นสน.นะครับสน.สำเล สน.บุคโล ข้างหน้าก็จะเป็น แยกบุคโลนะครับ เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานกรุงเทพนะครับแยกบุคโล เลี้ยวขวาไปมหาสวรรค์นะครับ ตรงไปก็ราชบูรณะ อันนี้คือสี่แยกบุคโลนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ จะพามาดูบรรยากาศถนนพระราม2ขาออกกันอีกนะครับ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับวันนี้ เป็นวันจันทร์นะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้ ก็เป็นตีนทางด่วนดาวคะนองนะครับนี่ ก็มาดูความคืบหน้าการก่อสร้างทางยกระดับกันหน่อยนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับวันนี้วันที่ 13 นะครับ มิถุนายน ตีนทางด่วนนะครับ ถนนพระราม2มุ่งหน้าไปบางขุนเทียนนะครับ สับสนกับเส้นจราจรจังเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนแล้ว ตรงนี้คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับเสาขึ้นมาเรียบร้อยหมดแล้วนะ แถวบางมดนะครับ นี่นะครับเขาใส่ข้างบนกันแล้วนะ ใส่มาได้เยอะ หลายเสาอยู่นะครับนี่ ก็ดูรถดูถนนนะครับ ในกรุงเทพมหานครนะครับ ไม่ว่าน้ำมันจะแพงขนาดไหนนะครับก็ไม่มีผลนะครับรถก็ยังเยอะเหมือนเดิม ผมก็เหมือนกันนะครับน้ำมันจะแพงขนาดไหนเราก็ต้องใช้อยู่ดีนะครับ แต่ว่าใช้ให้มันน้อยลง ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ ประหยัดประหยัดไว้หน่อยน้ำมันช่วงนี้แพง โรงพยาบาลบางมดนะครับ ก็คืบหน้าไปเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ เสาขึ้นมาเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแต่ ใส่ทางวิ่งข้างบนนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เตรียมก็ใส่กันไปแล้วนะครับด้านบน ในอนาคตนี้เราจะได้ขับรถในร่มกันแล้วนะครับ ยาวไปจนถึงนู่นเลยสมุทรสาครนะครับ ตอนนี้อยู่แถวท่าข้ามนะครับแถวเซ็นทรัลบิ๊กซีพระราม2หน้าห้างเซ็นทรัลบิ๊กซีพระราม2นะครับ ขับมาดีๆมาเจอทางเบี่ยงนะ เป็นบรรยากาศของถนนพระราม2นะครับจากบางมดมาถึงบางขุนเทียนนะครับ นำมาฝากกันวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ดูให้เห็นความคืบหน้านะครับวันละนิดละหน่อยก็ยังดี นะครับ การก่อสร้างทางยกระดับถนนพระราม2ตรงนี้ก็อยู่หน้าโรงพยาบาลนครธนนะครับ แนวก่อสร้างเขาก็เข้ามากันหมดแล้วล่ะยาวไปถึงนู่นเลย ต่างระดับบางขุนเทียนนะครับต่อไปจนถึง จังหวัดสมุทรสาครกันเลยนะครับ นี่เป็นเส้นทางสู่ภาคใต้นะครับนี่ ถนนพระราม2 จะเรียกว่าเป็นมอเตอร์เวย์สายใต้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะขอลำลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้า นะครับกับช่อง Bao rin สำหรับวันนี้ก็ขอ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ